ในฐานะรัฐมนตรีแรงงานนะวันนี้ ก็ได้มีการ สั่งการนะ รถบรรทุก3คัน
ค่ะ
นะระดมถุงยังชีพนะส่งถึงพี่น้องน้ำท่วมสงขลาหาดใหญ่ นี่วันนี้ฮะแล้วก็ หลังจากนี้จะลงไปติดตามสถานการณ์ด้วยตนเองนะฮะ คือในพื้นที่จังหวัด8จังหวัดเนี่ยที่หนักๆนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะ ก็กำชับ นะ ว่าหน่วยงานที่ของกระทรวงแรงงานในพื้นที่เนี่ย ก็เร่งเข้าไปดูแลผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกอบการนะครับ วันนี้ถุงยังชีพนะก็ส่งไปก่อน 3,100 ถุงฮะ
ค่ะ
วันนี้ 3,100 ถุง แล้วก็จะปักหลักอยู่ที่ พัทลุงนราธิวาส นครศรีธรรมราชพัทลุงตรัง สตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสช่วง 4-7 ธันวานะ
อืม
ใครอยากเจอรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยต้องไปหาที่โน่นนะ
ปักหลักอยู่เลย
ปักหลักลงไปปักหลักอยู่ภาคใต้เลย
แล้วไม่ใช่แค่ลงนะ คือจะเห็นว่าคือแบบบรรจุถุงยังชีพด้วยตัวเองเลยดูสิ
แต่เอาถุงไปก่อนไม่ต้องรอรัฐมนตรีเอาถุงไปช่วยชาวบ้านก่อน
ค่ะ อืม
แต่รัฐมนตรีเดี๋ยวจะลงไปปักหลักหลังจากนี้ นะอันนี้ท่านรัฐมนตรีแรงงาน
ค่ะ
คือรัฐมนตรีที่ลงในพื้นที่คนแรกผมยังจำได้อยู่เลยนะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์
ค่ะ มท3
มท
ไปก่อนเลย
3แล้วก็จากนั้นรัฐมนตรีมหาดไทยก็ไป
ค่ะ
แล้วจากนั้นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมจำได้ไหมจากรวมไทยสร้างชาติอ่ะ
พลเอกณัฐพล ค่ะ
นะก็ไปปักหลักนะอยู่ที่โน่นแล้วก็นี่ท่านรัฐมนตรีแรงงาน
ไปแล้ว ค่ะ